วันนี้ผมมาเยือนกลุ่มแปรรูปอาหารบ้านทุ่งผงนะฮะ สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
นะฮะ อันนี้คือผู้ถูกคัดเลือกแล้ว <laughs> ว่าจะมาเป็นผู้อธิบายในวันนี้ครับ
จ้ะ
ข้างหลังนี้ทำอะไรกันอยู่ครับแม่
ทำแหนมค่ะ
ทำยังไงบ้างแม่ มีวิธีการทำไหม
มีค่ะ มีวิธีการทำ คือเราต้องเตรียมเนื้อหมู
ครับ
และอุปกรณ์ก็คือมีถุง
อ่า
มียางรัด
ครับ
มีใบตอง
ครับ
ส่วนประกอบคือมีเนื้อหมู
ครับ
หนังหมู
ครับ
แล้วก็หอม
อ่าฮะ
หอมขาว แล้วก็เกลือ
เดี๋ยวถามแม่อย่างนี้ก่อน ทำไมบ้านทุ่งผงถึงต้องทำแหนม คือตรงนี้ทำไมถึงดังเรื่องแหนมอะครับแม่
พอดีมีกรมของพัฒนาชุมชนเข้ามาสนับสนุนครั้งแรกค่ะ
อืม
เขาก็เลยเอาให้มาทำก่อน
ก็คือเขามาสอนวิธีการทำแหนม
สอนวิธีทำจ้ะ
อ๋อ
และคราวนี้ให้เราต่อยอด
อ่าฮะ
เราก็เลยทำทำไปขาย
แหนมที่เนี่ยมันอร่อยกว่าทุกที่ยังไงแม่บอกหน่อย
เออ อร่อย แหนมที่นี่อร่อยกว่าทุกที่คือ ความสด
อ่า
เพราะมีเขียงหมูอยู่ที่ในหมู่บ้าน
อ๋อ มั่นใจได้เลยว่าหมูที่นี่สด
จ้าสดแล้วก็สะอาดด้วย
ถ้าจะทำแหนมหมู ผมไปทำที่บ้านไม่ได้นะ ต้องมาทำที่บ้านทุ่งผงนะฮะ เพราะนี่คือชุมชนนะฮะที่แบบว่ารวมกลุ่มกันแปรรูปอาหารนะครับผม
จ้า จ้า อันนี้คือ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ก็จะนำบรรจุถุง
ครับ
นำบรรจุถุงเสร็จ เดี๋ยวก็จะนำไปห่อใบตอง
อืม
แล้วก็มัด
อันนี้คือเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลย
จ้ะทำเสร็จใหม่ๆจ้ะ
กินได้เลยไหมแม่ หิวแล้วกินได้เลยไหม
ชิมได้
ชิมได้
แต่ได้ประมาณหนึ่งวันแล้วก็กินได้
อ๋อ
คุยกับแม่เสร็จนึกสนุกอยากห่อแหนมเองจัดไปสิครับงานฝีมือไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยห่อชั้นแรกเรียบร้อย
จัด ห่อ
จัดชั้นที่สองเฮ้ยบาสทำได้สวยเฉยเลย เอาเป็นว่าซื้อกินเถอะง่ายกว่า
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
กลุ่มสตรีบ้านทุ่งผง
ที่นี่มีอะไรอร่อยแม่
มีแหนมอร่อยและน้ำพริกอร่อยด้วยค่ะ
ถ้าอยากได้น้ำพริกอร่อยกับแหนมอร่อยต้องมาซื้อที่ไหน
กลุ่มสตรีบ้านทุ่งผง
ทุ่งผงแหนมหมูอร่อย